ถัดไปจะเข้าวิธีในกลุ่ม Open Method นะครับ อันนี้มันจะเป็นวิธีที่เราใช้ค่าเริ่มต้นค่าเดียวนะครับ bisection เออไม่ใช่ bisection bracketing method เนี่ย เนื่องจากตอนที่เราเลือกค่าเริ่มต้นขึ้นมาเนี่ย มันต้องคร่อมคำตอบอยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ต้องบีบเข้ามาใช่ไหมครับ ยังไงซะมันก็ converge แน่นอนนะครับ มันลู่เข้าหาคำตอบแน่นอน แต่ว่าในกลุ่มวิธีถัดจากนี้ไปเนี่ย มันเป็น Open Method นะครับ ก็คือ start ด้วยค่าเริ่มต้นค่าเดียว แล้วก็คำนวณแบบวนลูปไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นไปได้ว่ามันอาจจะ converge หรือ diverge ก็ได้นะครับ เงื่อนไขก็มีหลายอย่างนะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ วิธีแรกที่เราจะทำจะเป็น one point iteration นะครับ one point iteration เนี่ยหลักการของมันก็คือเนี่ยครับ พอเราจัดรูป f(x) เท่ากับศูนย์เรียบร้อยแล้วนะครับ เราต้องจัดรูปมันอีกทีหนึ่งนะครับ จัดรูปให้เป็น x เท่ากับ gx นะครับ ก็คือผูกให้สมการเนี่ยมี x โดดๆอยู่ข้างหนึ่งแล้วก็ที่เหลือโยนไปไว้อีกข้างหนึ่งนะครับเอ่อแล้วก็เอารูปนั้นมามาเข้าเข้าขั้นตอนของวิธีนะครับ ขั้นตอนของวิธีก็ตรงไปตรงมานะครับ ก็คือเนี่ย เราเดาค่า x ขึ้นมาหนึ่งค่าใช่ไหมครับ มาหยอดใส่ข้างขวานะครับ แล้วเดี๋ยวข้างขวาก็จะผลิต x ใหม่ออกมาให้เรานะครับ จากนั้นเป็นอันจบรอบ พอเราขึ้นรอบใหม่เนี่ย เราก็เอา x ใหม่รอบนี้นะครับ ไปเป็น x เริ่มต้นในรอบถัดไป ก็พอเราขึ้นรอบถัดไปก็เอา x หยอดลงไปใน gx อีกนะครับ เราก็จะได้ x ใหม่ออกมาทางขวาทางซ้ายอีกนะครับทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับเอ่อเดี๋ยวลอกสมการของเรามาก่อนนะครับ ของเราคือสมการนี้นะครับเอ่อสมการของเราเนี่ยนะครับ ก็คือเดี๋ยวทดไว้ไกลๆก่อน ทีนี้มันมันมีอยู่สองสองอย่างนะครับ คือเรามี x อยู่สองตัวใช่ไหมครับ เราก็สามารถเลือกได้ครับ ว่าเราอยากใช้ x ตัวไหนที่จะยึดเอาไว้ข้างซ้ายนะครับ แล้วก็โยนที่เหลือไปไว้ข้างขวานะครับ ก็แล้วแต่เราเลยครับ เราจะเอาอันไหนไว้นะครับ เราลองตัวไหนดีล่ะ เราลองตัวนี้ก็ได้ เดี๋ยวลองทำสักทั้งสองแบบก็ได้นะครับ เอาแบบที่หนึ่งก็แบบที่หนึ่งเนี่ย เดี๋ยวนะ ผม ผมทำสองแบบเลยแล้วกันนะ แบบที่หนึ่งก็จะเป็นอันนี้นะครับ แบบที่หนึ่งสมมุติผมเอา x กำลังสามยึดเอาไว้นะครับ ผมยึด x กำลังสามเอาไว้เนี่ยผมก็ย้ายทุกอย่างไปไว้ข้างขวาใช่ไหม ย้ายไปไว้ข้างขวาก็จะเป็น สามสิบหกจุดสี่นะครับ แล้วก็ลบด้วย สามจุดหก คูณ x กำลังสองใช่ไหม แล้วทั้งก้อนนี้ครับทั้งก้อนนี้ถอดรูทสามนะครับ ซึ่งเขียนยังไงดี เขียนว่าเป็นยกกำลังหนึ่งส่วนสามก็แล้วกันนะ อันนี้นะครับ ทั้งหมดนี้ยกกำลัง ยกกำลังหนึ่งส่วนสามนะครับ เอานี้ก็แล้วกันนะอ่ะก็ ตกแต่งให้สวยงามนะครับ จะทำได้แค่นี้แหละ ยก ทำตัวนี้เป็นตัวยกนิดเดียวพอละ แล้วก็ทั้งหมดนี้ยกกำลังอันนี้นะครับ หรือแบบที่สองนะครับ แบบที่สองเรา ยึด ตัวนี้นะครับเรายึดตัว x ที่กำลังสองเนี่ยเป็นเป็นตัวนั่นนะครับเป็นตัวเอาไว้ทางซ้ายนะครับ ก็จะเป็น อะไรอ่ะข้างขวาก็ยังคงเป็น สามสิบหกจุดสี่ ใช่ไหมครับ ลบด้วย x กำลังสามนะครับ แล้วทั้งหมดนี้ ทั้งหมดนี้ เอ่อ ทั้งหมดนี้ต้องทำอะไรเนี่ย สามหกสี่ใช่ไหมลบ x กำลังสามใช่ไหม ทั้งหมดนี้ถูกหารด้วย สามจุดหก แล้วเดี๋ยวต้องถอดรูทอีกทีหนึ่งนะครับ อืมทั้งหมดนี้ถูกหารด้วย สามจุดหก นะครับ แล้วก็ทั้งหมดนี้ครับ ทั้งหมดนี้ต้องถอดรูทอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นคุณจะเขียนเป็นยกกำลังหนึ่งส่วนสองก็ได้หรือว่าติดไอ้นี่ติดเป็น ติดเป็นฟังก์ชันของของ Excel แบบนี้เลยก็ได้ใส่ใส่ square root เอาไว้นะครับ อ่ะก็จะทำก็จะจับสองรูปนี้ก็แล้วกันนะครับ เอ่อเอาแบบที่หนึ่งก่อนนะครับ แบบที่หนึ่งเนี่ย x เราก็เราเดาค่าไหนเข้าไปแล้วมันเข้ามั้งเนี่ยศูนย์กับสามใช่ไหม เดาเป็นศูนย์ก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ลาก x เริ่มต้นมาเป็นตัวสตาร์ทรอบที่ศูนย์นะครับ แล้วก็ gx ของเรานะเอารูปแบบที่หนึ่งก่อนนะครับ รูปแบบที่หนึ่งเนี่ย เอ่อ มันก็เกิดจาก อะไรนะ สามสิบหกจุดสี่ นะครับลบด้วย สามจุดหก คูณ x กำลังสองนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับยกกำลังสอง ทั้งหมดนี้ ถอด root สามก็คือจับยกกำลังเนี่ยครับทั้งวงเล็บเนี่ยจับยกกำลัง หนึ่งส่วนสามนะครับ อ่ะก็จะเป็นอันนี้นะครับ x ใหม่คืออะไร x ใหม่ก็คือ gx เลยนะครับก็เสร็จเลย รอบแรกไม่ดู error นะครับ โอเค ก็ ก็ไม่คิดพอขึ้นรอบถัดไปนะครับ x เริ่มต้นในรอบถัดไปคือ x ใหม่เมื่อรอบที่แล้วนะครับ ส่วน gx เนี่ยสามารถ copy สูตรมาได้เลยนะครับก็คือ เนี่ยมันก็ดึงเอา x เริ่มต้นของรอบมันแหละมามามาคำนวณนี่ถูกละนะครับ แล้วก็ x ใหม่ก็คือ x ใหม่ก็คือตัวนี้เลยนะครับ ส่วน error นะครับ error ก็ x ใหม่นะครับลบ x เก่านะครับ หารด้วย x ใหม่นะครับ แล้วก็เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่าได้โอ้โหสามร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ครับ ก็สูตรทั้งหมดเนี่ยเราเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ลากเลยครับ error มันลดลงบ้างไหม ลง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 แล้วก็ขึ้นไปใหม่นะครับอย่างนี้แปลว่าเนี่ยท่าทางน่าจะ diverge นะครับ นะลองไปเป็นร้อยร้อยรอบเป็นสิบสิบรอบก็ได้เพราะว่า diverge แล้วอันนี้ก็คือไม่เข้านะครับ error แกว่งขึ้นแกว่งลงอย่างนี้ ใช้ไม่ได้นะครับ เอ่อ ให้คุณย้อนให้คุณไปดูคลิปตอนเช้าก็แล้วกันนะครับของ sec เช้าอ่ะมันจะเป็นข้อที่ มันจะเป็นข้อที่จัดรูปได้สองแบบสองสองรูปแบบเหมือนกัน ไอจัดอย่างเงี้ยนะครับเอ่อจัดแบบหนึ่ง convert จัดแบบหนึ่งไม่ convert นะครับอ่าของของเราเนี่ย จัดแบบที่หนึ่งเนี่ยไม่ convert ไปแล้วนะครับโอเคไหม ก็ อ่าผมก็ ทิ้งไว้นี่แหละนะแล้วก็ลองทำใหม่ดูนะครับ อันนี้เดี๋ยวดูก่อนซิว่ามัน convert หรือไม่ convert นะครับ อ่ะ ผมตั้งต้นเหมือนเดิมนะครับเอาลงมาซิ อันนี้เป็นรูปแบบที่หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นรูปแบบที่หนึ่งนะครับ รูปแบบที่สองมาลองดู รูปแบบที่สอง สมการหน้าตาเป็นไงล่ะเนี่ยแล้วจะมองเห็นไหมเนี่ย copy มาไว้ข้างๆก่อนนะเดี๋ยวค่อยลบ อ้าวจริงๆไม่ต้องข้างๆเอาไว้ตรงนี้เลยก็ได้นี่หว่า โอเค อันนี้เอาไว้นี่ อ่ะ อันนี้นะครับ ก็ ก็ก็ เอ่อ อ้าวทำไมมันไม่ยกกำลังอ๋อผมยังไม่ได้ยกกำลัง แป๊บหนึ่งนะตกแต่งนิดหน่อย โอเคก๊อปใหม่ อ่ะ อันนี้ x เราจัดอีกรูปแบบหนึ่งแล้วนะครับ x ตัวนี้เราไปดึงมาจากไหนนะครับ ดึงดีๆนะ เราต้องไปดึงมาจากตัวนี้นะครับ แล้วก็ รูปสมการเราต้องเปลี่ยนนะครับ สมการเราต้องเปลี่ยนนะครับ ก็เป็น square root นะครับ Excel พิมพ์แบบนี้เลยนะครับ square root แล้วก็อะไรก็ใส่เข้าไปนะครับ เราใส่ สามสิบหกจุดสี่ นะครับ ลบด้วย x กำลังสามคือตรงนี้นะครับ ยกกำลังสามนะครับ ทั้งหมดทั้งวงเล็บนั้นหารด้วย สามจุดหก นะครับ แล้วก็ทั้งหมดนี้คือถูกถอด root นะครับ โอเค x ใหม่ก็คือเอา gx มาใช้เลยนะครับ ทีนี้เราจะขึ้นรอบใหม่ใช่ไหมครับ เดี๋ยวนะผม copy ข้างบนลงมาเพราะว่าผมขี้เกียจทำ format ใหม่นะครับ เอ่อ อ่ะ ทีนี้ตรงนี้นะครับ x เริ่มต้นในรอบถัดไปก็จะเกิดจากการเอา x เมื่อรอบที่แล้วมาใช้นะครับ แล้วก็ gx นะครับเป็นสูตรเดิมนะครับ อลองเช็คดูนะครับว่ามันดึงข้างบนมาใช้ไหมนะครับ อ่าถูก ตัวนี้จริงๆก็สูตรเดิมแหละ เพราะว่ามันก็ดึงข้างบนมาใช้นะครับ แล้วก็ error ร้อยเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นี่แววท่าทางจะไม่เข้าอีกแล้วนะครับ ดูสิเข้าไหม ไม่ ไม่นะครับ ก็แปลว่าข้อนี้ ข้อนี้ใช้วิธีนี้ไม่ได้นะครับ ไม่ออก นะครับ เห็นไหม ยังไงก็ไม่ลงอ่ะนะครับ ดู ยังไงก็ไม่ลงนะครับ โอเคนะครับ คำตอบข้อนี้จริงๆเท่าไหร่นะลืมไปละ สองจุดสี่ โอ้ย จะลงไหมเนี่ย ลองดูดิ ไม่ลงนะครับ พอละหลายร้อยรอบละ นี่จนสุดขอบแล้วเนี่ย ยังไม่ลงเลย นะก็แปลว่าใช้ไม่ได้นะครับ ดูซะ เปลืองที่ โอเคแปลว่า diverge ทั้งคู่นะครับอ่ะ ข้อสังเกตตรงนี้ยังเป็นจริงอยู่นะครับคือจัดรูปแบบไหนก็ตามนะครับหา หาคำตอบไม่ได้ทั้งคู่นะครับอ่ะงั้น single ไอ้ single one point iteration simple one point iteration เนี่ย เป็นไปได้สูงที่จะ diverge นะครับ ก็ ของของคุณเนี่ยของ sec คุณเนี่ยก็เลือกโจทย์ข้อนี้มา diverge นะครับของ sec วันศุกร์ที่ผมอัดเทปไว้เมื่อคืนเนี่ยก็ diverge นะครับ มีเมื่อเช้าที่ converge นะจัดสองรูปแบบอย่างนี้เหมือนกันแต่ว่ารูปแบบหนึ่ง converge รูปแบบหนึ่ง diverge ลองไปหาดูนะครับ โอเคอ่ะงั้น one point iteration จะจบตรงนี้นะครับ